เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบ เอาอีกตัวมันมาสมทบ สวัสดีครับ ตอนแรกเราคิดว่าเราจะมาปราบบอสตัวนี้ แต่ก่อนหน้านั้นเราอยากสำรวจก่อนนี้อ่ะขอมาสำรวจก่อนแล้วกันว่าจะได้ตัวอะไรกลับไป เพื่อมันไปเสริมกำลังรบของเราสักหน่อย อะไรอ่ะ มีอาชญากรรมเกิดขึ้น คือ คืออะไร แล้วไอ้ตัวนั้นมันอาชูระบี ใช่หรือเปล่า ไปดูสิ เพื่อนคู่ยากของเราที่ช่วยเราฝ่าฟันทุกอย่างมาได้ เตรียมปืนเราจะจับ ปั้ง เอาไม่โดนเหรอ นี่สิโดน จะตายแล้ว จับเลย <laughs> จับได้แล้วเลเวลสิบแปด ยิงดักหน้า ว้าย ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> อยากได้ อยากได้ อยากจับ ไปเดี๋ยวก่อนข้างบนขึ้นไปได้ แต่ขอสำรวจก่อนแล้วกัน ข้างล่าง ข้างล่าง อ้าว เพนคิงเหรอ มาทำอะไรที่นี่ เออเหอ เหมือนแรงอะเหมือนแรงอะเหมือนแรงอะเพื่อน ลองโดนท่านี้ไปหน่อยดิ แล้วก็จับ ลดไปครึ่งเดียว อ่าอาชูระบี ลองกันสักตั้งหนึ่งสิ กดอะไร skill C ยังไม่มี ยังไม่มีการใช้งาน แต่มันแรง skill เนี่ย <laughs> โคตรแรงเลย อ่า เจอแล้ว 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 พุ่งครับ ปั้ง อ๋อ ถ้าพุ่งชน ไม่ถึงตาย โอเค จับเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย มันบอสทั้งนั้นเลยนี่นา มันแบบว่า จับเลย พุ่งชน พุ่งชน ปึ้ง โอเค พอแค่นี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จับได้แน่นอน จับไปเรื่อยๆแล้วกันอาชูระบีอาชูระอะไร เอามาให้หมด เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะปาเลยดีกว่า <laughs> ยังไงก็ได้อะ แล้วก็ คนพวกนี้คือ คือใคร พี ไอ ดี เอฟ เจ้าหน้าที่เหรอ โอ้โห มันมาเฝ้าตรงนี้ เราโดนเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เราบุกรุกใช่เปล่า มันขึ้นว่าเราบุกรุกใช่เปล่า <laughs> ติดอีกแล้ว ติดสถานะนี้อีกแล้ว ชิบหายแล้ว ต้องหนี ต้องหนี ตัวนี้แหละ เดินบนน้ำ พุ่งไป พุ่งไป เอ้า อยู่ใต้น้ำก็มา โอ้ย ชิบหาย ชิบหาย <laughs> ชิบหายแล้ว ไม่น่ายิงเลย มันต้องการให้เราตาย <laughs> กลับดีกว่า กลับไปตายที่ฐาน <laughs> น่าจะดีที่สุด เดี๋ยวก่อนถ้ากลับไปที่ฐาน ดังนั้นเราขอตายที่นี่แหละ อ่ะ ยอม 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 <laughs> นึกว่าเข้าเขตตรงนั้นมันจะเป็นที่บุกรุก เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวพวกนี้ตายก่อน ยิงสักทีสิเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเมื่อกี้เราไม่ได้เก็บเราเปลี่ยนตัวอ่ะ ยอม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  <laughs> โคตรยอมเลย <laughs> ยอมขนาดนี้ถ้าข้าไม่ตายนะ เอาอุกกาบาตตกเฮ้ย <laughs> มาทันเวลาพอดี อุกกาบาตมีอะไรบ้าง อุ้ยไอตัวนั้นเหรอตัวอะไรอะ อยากได้อะซีโนกาด เราเคยได้มาแล้วครั้งหนึ่ง และครั้งนี้เราก็จะได้มันอีกครั้งหนึ่งตัวที่สอง ปืนสี่สิบสี่นัด ยิง อุ้ย เราแรงเราแรงเราแรงอยู่ เดี๋ยวถ้าปืนอันนี้อ่ะ ปั้งปั้ง ร้อยกว่าได้อยู่นะ เก็บก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอดูบิ เดี๋ยวอดูบิให้มันก่อน นี่ต้องต่อต่อไป ปึ้งอีกสักทีหนึ่งได้อยู่ อ่าได้แล้วพอจับเลย แล้วก็หินอุกกาบาตโอ้โหอย่างเยอะ ไอ้เจ้าหน้าที่ พี ไอ ดี เอฟ เราไม่อยากยุ่งแต่ตัวพวกนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่ง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นของแรงไอ้ตัวนี้ นี่จัดการก่อน โอเค เฮ้ยนกนกไฟฟ้าอยากได้อยากได้ ตัวผลิตไฟฟ้าของเรา ตึ้งโดนหนึ่งนัดโอ้โห แรงแรงแรงเล่นอย่างนี้เหรอ <laughs> นัดนี้ดันติดคลี เจอสองฝูงสี่ตัวแต่จับมาได้แค่สองตัวไม่เป็นไรมีแก้มือ หยอดลูกหยอดอู้หยุดวิ่งหยุดเดินหยุดบิน เดี๋ยว โอ้โหพานี้พอ จับเลย จับ จับ จับจับสองตัวเลย คนผลิตสายฟ้าของเราจะได้เยอะๆ เฮ้ยอยู่ตรงนั้นเจอแล้วเจอแล้วการจะชนะเลเวลหกสิบได้มันมีวิธีอยู่ไม่กี่วิธีหรอก <laughs> ฝากอาดูบิ สร้างเลย สร้างเลยสร้างเลยเอาออกมาเลย ซอสตามเลเวล ซอสมา ออกมาออกมาออกมา ออกมาให้สุดออกมาให้สุดออกมาให้สุด เอออยู่ตรงไหนครับอ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอ เตรียมตัวนะไอ้พวกนี้ไอ้พวกเวร ปั้ง ไม่โดน สงสัยมันต้องเล่นของแรงนิดนึง <laughs> มาเลยเพื่อน <laughs> มาเลย เฮ้ยอากาศหนาวแล้วเปลี่ยนชุดหน่อย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววงอะไร โอ้โห จัดการเลยเพื่อนเดี๋ยว เพื่อนเราตีไม่เข้าเหรอ ใช่ปะเนี่ย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มันแต่มันมีแต่ missile missile ของเราเท่านั้นที่เอาอยู่ เอื้อ เอาเหรอเอาเหรอร้อยกว่าร้อยกว่า เฮ้ยแน่จริงมาตรงนี้ดิเฮ้ยไอตัวนี้ อุ้ยอุ้ยลืมเติมลืมเติมลืมเติม เออลืมไปไอ้นี่มันหน้าหนาว เพื่อนจัดการมัน <laughs> แยกเลยสองตัว <laughs> ตัวละฝั่ง ลดทีละหนึ่งมันก็ลดเหมือนกันนั่นแหละ ยิงดิไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะมอนเราคุมหมดเลยอ่ะ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบ เอาอีกตัวมันมาสมทบโอ้โหฝั่งนี้พาวเรา ชิบหายละ คาดูบิคาดูบิก็ใกล้ไปหวันแล้วเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ถ้ามันตัวเดียวนี่เราว่าเราสู้ไหวนะ แต่พอมันมาหลายตัวมันมาสองตัวนี่แหละ ทฤษฎีลุมมันใช้ไม่ได้ เอ้ยไอตัวนี้มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวไอตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา <laughs> ชิบหายละ ชิบหายละชิบหายแล้วต้องบินต้องบิน ต้องบิน นี่จับเลยจับทั้งคู่จับทั้งคู่จับทั้งคู่ สแปมยิงเลย สแปมยิงเลยมันต้องมีโอกาสได้โอ้ได้มาหนึ่งตัว พอแล้วพอแล้วเพื่อน ไปเลยไปเลยไปเลยที่เหลือแล้วก็เอาออกเอาออกเอาออกเดี๋ยวมันตายก่อนเดี๋ยวมันตายก่อน โอเค โอเคน่าจะหมดแล้ว นี่นี่นี่อย่าหวังอย่าหวังอย่าหวังไม่ได้ยิง อย่าหวังอย่าหวังอย่าหวัง เอาอุ้ยได้แล้ว เอาละเสร็จเรียบร้อยทั้งสองอัน เก็บเลย เก็บ เรียบร้อยขอมาลองขี่กันสักหน่อย ตัวนี้ก่อนเริ่มจากตัวนี้ ขอขี่สิ <laughs> มาลอง skill สักหน่อย skill คลิก อ๋อไอ้ท่านี้เองที่เราโดน <laughs> skill E ล่ะ โอ้เรียกน้ำแข็งออกมา แรงนะแรงนะ skill C ล่ะ skill ที่แรงที่สุด บึ้งบึ้งชาร์จแล้วก็ปล่อย skill คลิก ปึ้ง อ่ะ อ๋อเรียกหินออกมาหนึ่งก้อน แต่เราก็ยังโดนอยู่นะตอนสู้ อันนี้โอ้ยวงนี้ skill E เรียกพายุ skill C น่าจะเป็นลูกไฟ อ้าว พ่นเหมือนกัน เตรียมชุดกันหนาวให้พร้อม ในช่วงเวลากลางวันเราจะมาบุกลุยไอ้พวกนี้กัน ขอเลเวลสี่สิบหกก่อน แน่แน่แน่คิงปากาคริส ขอลองสิ ตัวนี้สู้กันเลยสีเหมือนกันด้วย เดี๋ยวเปิดให้เพื่อน แป๊บหนึ่งเติมกระสุนก่อนลืมเติม โผล่หัวขึ้นมา ปัง อุ้ยท่าแรงที่สุดเลยเหรอ นี่นี่นี่โดนไป <laughs> แต่รถนิดเดียวแฮะ ท่านี้ล่ะอือโอ้โหแรงแรง ท่านี้ท่านี้ไม่โดน <laughs> อืมน้ำแข็งสู้กับน้ำแข็ง ปังปังปังโอ้พอแล้ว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  เดี๋ยวอีกฝ่ายไม่รอด โอเคได้แล้ว เดี๋ยวเรากด skill ไม่ตายใส่ก่อนเลย อู้มจากนั้นก็ลงให้มันกด skill ไม่ตายอีกรอบหนึ่ง อู้มแรงแรง แรง <laughs> พลาด หยอดลงหัว <laughs> นั่นไงว่าแล้ว พายุพายุพายุซัดเข้าไปซัดเข้าไป นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย ได้ไหม เก้าสิบเก้าหนึ่งร้อย เอาละครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับและก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย